สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมแบงค์นะครับ จากช่อง Boutdoors Passion ครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ มี ของแคมป์อันใหม่ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวันนี้เลย จะเป็นตัว ของแต่งตะเกียงเนาะของRoundcorners X Greentime นะครับ โดยตัวแต่งตะเกียงตรงเนี้ย มันจะสามารถใช้ได้กับตะเกียงรั้วเพื่อนๆเห็นไหมเป็นตะเกียงรั้วยี่ห้อ Feuerhand นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในกล่องเนี้ย เขามีอะไรมาให้บ้างเนาะผมสั่งมาเป็นเซต2ชิ้นเนาะก็คือจะมีตัวเคสตะเกียงที่ใส่ตรงฐานแล้วก็แฉ่งตะเกียงนะครับ มันจะมีมากสุดก็คือเซต3ชิ้นก็คือจะมีตัวเคส ตัวแฉ่งแล้วก็ตัวตะเกียงนะครับ สามารถสั่งกันได้ที่ Greentime หรือไม่ก็ทาง เพจของ Roundcorners เนาะ เปิดมาข้างในก็เนี่ยครับจะมี ตัวแฉ่งตะเกียงซึ่งใส่ถุงผ้ามาเนาะ มีเป็นลายการ์ตูนด้านหนึ่งแล้วก็ เป็นตา Roundcorners ด้านหนึ่งซึ่ง ไอตัวแฉ่งเนี้ย วัสดุเป็นเหล็ก นะครับ ก็จะมี Greentime เป็นแบบ เหมือนเจาะลงไปนะครับ เป็นตา Greentime ฝั่งหนึ่งและอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตาของ Roundcorners เนาะ โอเค แล้วก็ นี่ เคสตะเกียง ซึ่งเป็น แบบขันน็อตเนาะในเนี้ยข้างใต้เขาจะใส่ไอตัวหกเหลี่ยมที่เอาไว้ขันมาให้ด้วย แล้วก็ฝาถังน้ำมัน เป็น RC XGT ก็คือ Roundcorner X Greentime นะครับ แล้วก็ตัว เคสตะเกียงเนี่ยตอนใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาเสาตะเกียงเนาะ มาหมุนเข้าไปตรงนี้เขาก็จะสามารถอาจจะเหมือนเป็นเสาปักดินก็ได้ แล้วก็เอาตะเกียงตรงนี้หมุนเข้าไปมันก็จะเหมือนกับว่าเหมือนตั้งเป็นไฟ ไว้ข้างๆเต็นท์หรือไว้ข้างๆโต๊ะอย่างก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ใส่เคสตัวนี้กับใส่แฉ่งตะเกียง ของตัวของแต่งตะเกียง Greentime X Roundcorners กันเนาะ โอเค เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัว เคสตะเกียงเนี้ย ใส่ไปที่ตัวถังน้ำมันตะเกียงก่อนเนาะ โดยที่ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะแถมตัวหกเหลี่ยมมาให้เห็นปะ เนี่ย ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ชุบ โอเค นี่นะครับจะเป็นตัวหกเหลี่ยมเนาะ มันจะมีตัวน็อตอยู่ทั้งหมด4ตัวคือจะมีด้านนี้1แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ1 2เป็นทั้งหมด4ตัวเนาะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็ ขันน็อตออกมาธรรมดาปกติก่อนเลย โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราขันน็อตมันแล้วเนาะ ข้างในเนี่ยมันจะถอดออกมาได้เป็น3ชิ้นนะครับซึ่งผมเอาแฉ่งลงไปก่อน เดี๋ยวเราเนี่ยต้องเอาตะเกียงมาวางบนนี้เนาะแล้วก็ค่อยประกอบ2ชิ้นนี้เข้าไปกับถังตะเกียง นะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มจาก วางฐานตะเกียงก่อน ก็ ประกบเนาะตรงเนี้ยแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะไว้ตะเกียงฝั่งไหนอย่างของผมตัวของตะเกียง อันนี้คือด้านหน้าผมก็เอา หันมาด้านหน้าเฉยๆอย่างนี้เลยแล้วก็ ตัวนี้เห็นไหมครับมันจะมีเป็นตราของ Roundcorner X Greentime อยู่ผมจะเอานี้ไว้ด้านหน้าเนาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะไม่มีอะไรอย่างนี้ก็จะเอาไว้ด้านหลังนะครับ โอเค นี่ครับเพื่อนๆพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะประกบกันอย่างนี้เลยเนาะแล้ว เราก็เหมือนจัดทรงให้แบบมันพอดีกับตรงกลางตัวฝาถัง นะ พอได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการขันน็อต เข้า2รูนี้เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปขันน็อตก่อนนะครับ หลังจากที่เราขันเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะได้เป็น เคสตะเกียงเห็นรูปทรงอย่างนี้เลยก็คือจะมีตัวฐานเนาะ แล้วก็ ตัวฐานเนี่ยสามารถหมุนเสาตะเกียงแบบปักดินหรือว่าเสาอะไรก็ได้ที่มี ไอรูหมุนเกลียวเนี่ยประมาณ1/4เนาะก็หมุนได้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นพอเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเปลี่ยนฝา ถังเนาะ เขาจะมีมาให้ ในเซตอยู่แล้วนะครับฝาถังจะเป็นตัวของ Roundcorner XGT เนาะก็คือ Roundcorner X Greentime โอเคไม่มีอะไรมันจะเป็นแบบเป็นตัว ง้างไว้อย่างนี้เนาะก็คือเอาตัวฝาถังเนี้ยกดเข้าไปธรรมดาเลยแล้วเราก็จะได้เป็นฝาถังแบบนี้ เนาะหมุนเข้าไป ปกติ ก็ เราจะจัดทรงเขาให้สวยนิดนึง โอเค โอเค แล้วก็หลังจากนั้น เราก็จะเอาแฉ่งอันเนี้ย ใส่เข้าไปธรรมดาที่เคสตะเกียงเลยเนาะ อาจจะดูว่ามันต้องใส่ตรงนี้เนี่ย ตัวหูแขวนมันจะต้อง เกี่ยวด้านข้างอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ใส่ไปตรงๆอย่างนี้ ฟึบ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ รีวิวไอตัวของแต่ง ตะเกียง Feuerhand เนาะ ของ Greentime X กับ Roundcorners นะครับ วัสดุตรงฐานล่างเนี่ยก็จะเป็นตัว ABS เนาะส่วนแฉ่งเนี่ยก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเหล็กหรือว่าอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเลย นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ ในเซตนี้จะมีตัวเคส มีฝาถังน้ำมัน มีแฉ่งเนาะ แล้วก็มีถุงใส่แฉ่งมาด้วย เป็นอย่างนี้ ก็คงกันแบบกันกระแทกแหละ เพราะว่าตัวเคสก็อาจจะแบบใส่ติดไอตัวตะเกียงไปได้เลยนะครับ ใครสนใจก็ลองไปติดต่อเพจของ Roundcorner ได้นะครับ ตัวราคาคร่าวๆเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ข้างล่างตรงนี้ นะครับเพื่อนๆ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ไงก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Boutdoors Passion ด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย